ฟ้องหมิ่นเรียก เพจดังตีข่าวนาฟ ฉัฐนันท์หลานแพทณปภาถูกเมียเก่าของอดีตแฟนฟ้องหมิ่นเรียกหนึ่งแสนปมด่าขาย X กลางเฟซบุ๊กคู่กรณีถามไม่รู้จะจ่ายครบตอนไหน เรียกว่าดราม่าเข้าอย่างจังเลยทีเดียวสำหรับนาฟ ฉัฐนันท์หลานสาวแพทณปภาที่เคยเปิดใจว่าชอบอาร์ตพศุตม์และถึงแม้ฝ่ายชายจะมีแฟนก็ไม่ติดรอได้จนถูกวิจารณ์ยับหลังฝ่ายชายเปิดตัวแฟนสาวที่คบมาหกปีซึ่งนาฟก็ชี้แจงว่าเธอไม่รู้มาก่อนว่าฝ่ายชายมีแฟน ส่วนที่บอกว่าไม่ติดที่อีกฝ่ายมีแฟนนั้นสื่อเอามาเขียนข่าวไม่ครบ ล่าสุด เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นาฟก็เจอดราม่าอีกเรื่องหลังเพจอรรถรสออกมาเผยประเด็นที่เจ้าตัวถูกคู่กรณีซึ่งเป็นอดีตภรรยาของแฟนใหม่นาฟที่เพิ่งเปิดตัวคบเมื่อต้นปีฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายกว่า หนึ่งแสน บาทหลังต่อว่าอีกฝ่ายด้วยคำหยาบคายกะรีขายนีกลาง เฟซบุ๊ก ซึ่งนาฟได้ขอไกล่เกลี่ยและเพิ่งจ่ายค่าเสียหายไปเพียง สองหมื่น บาทเท่านั้น แกรันมันก็มีประเด็นที่มีสาวท่านหนึ่งส่งข้อความมาหาแอดอยากให้แอดพูดถึงข่าวนี้บ้างก็คือมันเป็นเรื่องของชีนาเฟอร์สาวท่านหนึ่ง อันนี้ขอเล่าคร่าวๆนะครับเป็นรายละเอียดข้อมูลจากทางฝั่งเจ้าตัวมาเล่าให้ฟัง เรื่องมันประมาณต้นปีมกราคมที่ชีนาฟเปิดตัวคบกับหนุ่มคนใหม่ ซึ่งหนุ่มคนนี้ก็เคยมีภรรยาจดทะเบียนสมรสกันแล้วแต่ว่าเลิกรากัน แต่เรื่องของเรื่องคือมีเพจดังโพสต์รูปคู่ชีนาฟกับหนุ่มคนนั้นพ่วงด้วยแคปชั่นโยงหาแฟนเก่า ทำให้ผู้หญิงท่านนี้ไม่พอใจเลยตั้งโพสต์แคปชั่นว่าไม่ต้องเอาชื่อหนูเข้าไปเกี่ยวนะคะไม่อยากเป็นข่าว หลังจากนั้นชีนาฟก็เข้าไปคอมเมนต์ไม่อยากเกี่ยวข้องกับหนูเหมือนกันค่ะอย่าให้ประจานมีหลักฐานหมดนะที่ขายนี้ ไม่ไวยโยยังมีบุคคลอื่นๆที่สาวเจ้าบอกว่าเป็นเพื่อนนาฟมาถล่มคอมเมนต์ว่านางจนนางเครียดเลยทำการฟ้องหมิ่นประมาท โดยขึ้นศาลก็ให้ปรับ หนึ่งแสน บาทพร้อมขอโทษแต่ทว่าทางชีนาฟก็มาขอไกล่เกลี่ยบอกว่าตนไม่มีเงินซึ่งปัจจุบันนี้จ่ายมา สองหมื่น ยังขาดอีก แปดหมื่น บาทจ้า ขณะที่สาวคู่กรณี ก็ได้ตั้งคำถามฝากถึงนาฟว่าส่วนเงินชดใช้ค่าเสียอีก แปดหมื่น บาท และคำขอโทษผ่านสื่อ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้รับตอนไหน เพราะตั้งแต่ศาลพิพากษาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อในเรื่องนี้เพิ่มเติม